รู้สึก Are you happy?
งงเนี่ยเด็กน้อย เราจะไปไหนอ่ะ
รู้สึก see a boat.
ไปขึ้นเรือกันนะครับวันนี้ ข้ามไปเที่ยวเกาะ
Let me come this way, please.
อ้าว จริงป่ะเนี่ย
เป็นแบบเป็นดีนะที่กินข้าวมาแล้ว
มันไม่ดีหรอกกินข้าวมันจะโอ้โหพวกพุ่งไง Are you okay? Are you okay today?
Okay.
เราไปขึ้นเรือกันนะครับเพื่อนๆ มาตอนนี้เราถึง เกาะเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ดูนะดูทางด้วยดูทางด้วยเบเบ้ นี่ก็ สบายๆฮะ เดี๋ยวขากลับเรานั่งสปีดโบ๊ทดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว
มานะ มานี่
เฮ้เฮ้ go ไปครับ go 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 quick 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 เอาละครับถึงแล้วหลังจากเมาเรือกันนิดหน่อยฮะวันนี้ เมาเรือจังเลยเรา Are you okay?
Okay.
Yeah. Are you okay?
Yes.
Yeah. และเราก็มาถึงเกาะล้านนะครับแบบ
It's an boat.
Another bird. Yeah. Okay, let's go to the beach. ระวังตก
เดี๋ยว ไม่มีที่กั้นเลยอะ
เดินเดินเดิน
อ่ะติดแล้ว เย้ ตอนนี้เราถึงเกาะล้านแล้วนะคะ
ขี่มอไซค์
เช่ามอไซค์ มาทะเลแต่กลัวดำ อย่าไปกลัวค่ะอย่าไปกลัว ถ้ากลัวดำก็นอนอยู่บ้าน
ไม่ติดว่า นอนคืนละหมื่นยังไม่อยากนอนเลย
<laughs> เออเราก็อาศัยที่ว่าเราเหนื่อยๆเราอยากไปอะไรที่มันแบบเจอแล้วแบบนอนแล้วสบายอ่ะใช่ไหม
หาดเทียนหาดตาแหวน เดี๋ยวเราต้องเปิด แผนที่ในมือถือนะ เราไปทางนี้ ท่าเรือหาดตาแหวนก่อนแล้วกันนะ
ไปไหนก็ไม่ได้พ้นร้านส้มตำอยู่ดีแหละพี่เหมีย <laughs> อย่าไปกลัว เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปหาด ตาแหวน
หาตาแหวน
รู้จักกัน
รู้จักกันตาแหวนเป็นอะไรกับพี่คะ
ตาแหวนนี่ ลูกพี่ลูกน้องกัน
ไปดาวตามเข้าไปเลย
สะอาด
อู้
เนี่ยจุดแรกที่เราจะ ชมวิวกันนะคือจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเรา
Where you going?
Go and
Yes. แค่ร้อนเฉยๆ โอเค เจอเราไม่ได้กลัวดำใช่ไหม เราแค่ร้อนเฉยๆคุณเซอร์มานี่
กล้องมานี่
วิเศษ
ตอนนี้
แล้วแสดงนะคะคุณเซอร์มองโทรศัพท์
And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O.
ถ่ายด้วย
With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere.
โอ้โห nice and clean.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
เอ๊ะไหม
And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a there, Here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ขณะนี้เวลาเที่ยง
On his farm
แดดเต็มเต็ม
สุกหรือยังคุณซื้ออายุโอเค
คุณเซอร์ไปปาร์ตี้โฟม
โอ้ระวังเหยียบนะบาดขานะ
Had a farm,
ไหนดูสิ
นี่
โอ
MacDonald
้
หอย
หอยเต็มเลย
Everything. เดี๋ยวกลับขอนแก่นก็จะเกียมอีกอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราไปหาหมอกัน
This way this way ไม่ work ไม่ work ครับเพื่อนๆเอ๊ะ
โอ้ Show me show
very big very big โอเคตอนนี้เราเดินทางไป ขึ้นเรือกลับนะฮะทริปชิงฉับทัวร์สปีดโบ๊ท
จ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ
เด็ก100ผู้ใหญ่200
500พอดี
ใช่ เฮ้ย150 150ผู้ใหญ่150เด็ก100เป็น400ห่วงยางไว้ ถอดหมวกลูกแป๊บนึงโอเค ใส่ไว้ You want sleepy? Yeah, my friend, my friend, my friend นะ
My friend.
<laughs>
Hello.
Hello. กระแทกกันเดียว วุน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  โอเคก่อนโอเคก่อนลำเมื่อเช้าไหม <laughs> Are you happy? เนี่ยปีดบอสนะเนี่ย โอ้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  ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรงแรมสเปซนะ และที่นี่คือพัทยา 2024 ครับผม